ก้าวไกลเปิดแล้วคาราวาน
คือไปเหนือล่องใต้อีสานไปกันทุกที่
ทุกที่ ไปหมดทุกที่นะคะเขาจะแบ่งคาราวานของเขาเป็น5สายใช้เวลาทั้งหมด7วันแล้วก็กลับมารวมตัวกันเป็นปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้ายวันที่12พฤษภาค่ะ
ครับ โอ้
แคมเปญชื่อว่าแบบนี้คาราวานก้าวไกลถนนทุกสายมุ่งสู่ทำเนียบ
ครับ
ภาคเหนือนำทีมไปคุณชัยธวัฒน์กับคุณช่อสาย2ภาคใต้คุณรังสีมันกับคุณไอติมคุณเดชรัตน์ด้วยนะคะสาย3ภาคตะวันออกสายบุรพาไม่แพ้เนี่ยเขาใช้ชื่อนี้นะคุณสิริกัญญากับคุณเบญจาภาคอีสานคือสายที่4จะมีคุณธนาธรนำทัพไปกับคุณอมรัตน์แล้วก็จะมีอีสานอีกทีมหนึ่งนำทีมโดยคุณปิยบุตรกับครูใหญ่อรรถพลเห็นไหมคะรวมทั้งหมดเป็น5สายคาราวานนี้ใช้เวลาทั้งหมด7วันเดินทางนะคะแล้วกลับมาเจอกันที่กรุงเทพเดี๋ยวรอดู
ครับ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขามีระบบ GPS tracking คือจัดทำระบบขึ้นมาใหม่คือคุณสามารถดูได้เลยว่ารถคาราวานเขาไปอยู่จุดไหนแล้ว
แล้วก็ตามไปถ้าเป็นแฟนคลับก็ไปเชียร์อย่างเงี้ยเหรอ
อำนวยความสะดวกนะแล้วก็รถเนี่ยเหมือนรถแห่งานบวชนะคุณนรินทร์
อ๋อ โอ้
ก็จัดเต็มนะเครื่องเสียงอะไรพร้อมไปที่ไหนก็สามารถเปิดเวทีได้ตรงนั้นเลย
ก็คือขนลำโพงขนอะไรไปเลย
ไม่เนี่ยมันเป็นเหมือนเวทีเลยแต่มันอยู่บนรถ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะคือเปิดข้างรถมาปุ๊บเป็นเวทีได้เลยไม่ต้องไปตั้งเวทีอันนี้เป็นคาราวานของก้าวไกล
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาเอาจริงนะรอบนี้นะ
นะ
ไปกันทั่วไทยแล้วก็ไปปราศัยกันแต่ละที่ด้วย
ค่ะ
คุณพิธาครับล่าสุดเนี่ยไปที่จังหวัดตราดจังหวัดตราดก็เป็นพื้นที่หนึ่งแหละซึ่งคาดหวังนะแม้จะมีแค่เขตเดียวก็ตามเนี่ยนะฮะคุณพิธาก็ลงไปจังหวัดตราดบอกเป็นไปเป็นครั้งที่2แล้วเพื่อให้ชาวตราดนั้นเลือกตัวตึงอย่างคุณศักดิชัยนุ่มหนูเข้าไปเป็นสสจังหวัดตราดอีกหนึ่งสมัยทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลแล้วก็เลือกคุณพิธาให้เป็นนายกด้วยนะครับโดยบอกให้ชาวตราดนั้นเนี่ยมาเลือกครั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาของชาวประมง ส่วนปัญหาด้านเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลก็มีนโยบายที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมอยู่แล้วจะสร้างรายได้ให้ชาวตราดทุกคนของประเทศไทย แล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยชาวตราดก็ทยอยเข้ามานะฮะเข้ามาอย่างใกล้ชิดมามอบของนะฮะอย่างที่เห็นก็มีความคุ้นเคยแล้วก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นในการปราศัยที่จังหวัดตราดครั้งนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เขาอยากรักษาเก้าอี้ให้ได้อีกปีในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะส่วนทีมที่ไปเหนือเขาไปกันที่ตลาดเหมืองแดงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะที่เป็นทีมของคุณช่อพอไปแล้วก็มีการพูดมีการปราศัยนะคะตัวของคุณช่อพรรณิกาค่ะบอกว่าเนี่ยเราก็คิดอย่างนี้นะว่าเลือกใครไปกากบาทพรรคไหนก็เหมือนเดิมอ่ะคือถ้าเลือกคนเดิมๆเลือกกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ก้าวไกลไม่เหมือนพรรคอื่นๆที่ได้เงินจากนายทุนนะเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยสร้างขึ้นมาจากประชาชนได้เงินจากการสนับสนุนจากประชาชนเปิดซองผ้าป่ากันเนี่ยยืนยันเลยนะคะไม่เคยขอเงินจากนายทุนแต่ขอจากประชาชนช่วยไม่ติดหนี้ใครที่ผ่านมาก็พยายามนะถึงแม้ว่าจะผ่านอุปสรรคยุบพรรคมาแล้วก็เถอะแต่ขอย้ำว่าก้าวไกลเป็นของประชาชนค่ะ
ครับ
ก็จะมีพรรคเกิดใหม่ขึ้นมาอยู่ดี ถ้ามันถึงจุดนั้น ถ้ายังเจอแบบนั้นอยู่นะคะ บรรยากาศในรถหาเสียงก็มีเสียงของประชาชนนะออกมาให้กำลังใจกันนะคะ ก็ดูอบอุ่นอะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยไปกันที่ภาคใต้นะ
เนาะ ค่ะ
คุณรังสิมันต์โรมนำทัพไปคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยแม้จะเป็นสสบัญชีรายชื่อแต่ตัวเองเป็นคนใต้ก็เลยรับหน้าที่หลักในการลงไปปักธงภาคใต้รอบนี้ไปจังหวัดนราธิวาสหวังจะปักธงชายแดนใต้ให้ได้นะครับลงไปครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีบรรดาพี่น้องประชาชนตลอดจนเยาวชนคนรุ่นใหม่ในจังหวัดชายแดนใต้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากพูดถึงนโยบายสำคัญของก้าวไกลทั้งเรื่องเศรษฐกิจต้องดีกว่าเดิมไทยก้าวหน้าผู้สูงอายุเยาวชนและเด็กการศึกษาที่ต้องปฏิรูปในทุกระดับด้วย คุณรังสิมันต์บอกวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายในการหาเสียงการปราศัยวันนี้ตั้งใจอย่างมากและจากพรรคก้าวไกลที่ขึ้นสูงในตอนนี้จะใช้เวลาที่จะมาโหนกระแสเพื่อให้พรรคก้าวไกลบรรลุเป้าหมายโดยส่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่รัฐบาลแต่ทราบดีถึงปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ไม่ใช่การต่อสู้ที่ง่ายแต่จะสู้เต็มที่ในโค้งสุดท้ายตั้งใจจะปักธง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ได้นี่ฮะคึกคักนะครับ
เนี่ยค่ะพื้นที่ทางใต้นี่คู่แข่งเยอะนะหลายพ่รรคก็ยังคงหาเสียงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะโดยเฉพาะประชาธิปัตย์
ใช ครับ
มองข้ามเขาไปไม่ได้จริงๆค่ะ